เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราจะมาพรีวิวสกิลในแนวของทางด้านโกจิต้าและก็ Janemba ของเรานั่นเองนะครับต้องบอกว่าประกาศออกมาล่าสุดเลยนะครับผมก็จริงๆอ่ะมันประกาศมาตั้งแต่บ่าย 3แล้วเนาะผมมารอของแปลเป็นภาษาอังกฤษผมเอามาเข้าไปในแชท GPT และให้ไอช่วยแปลให้ผมรู้สึกว่าเพื่อความชัวร์นะคือแบบรอให้แบบคนที่ในทวิตแปลให้แล้วรู้สึกว่าเหมือนเราเนาะเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้มาพรีวิวกันแหละแล้วก็มาดูด้วยว่าหลังจากที่ Super EZA แล้วมันเก่งขนาดไหนนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ทางด้านโกจิต้าก่อนนี่ไงต้องบอกว่าค่อนข้างตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันแบบเป็นตัวยุคเก่าแล้วก็ดูจากสภาพการแล้วนี่ก็น่าจะเก่งนะครับผมไปดูกันเลยก็ขอบคุณทางทวิตทาง X สิของคุณมินาโตะด้วยทำการแปล skill มาแล้วก็เหมือนกับทาง Chat GPT เลยนะแต่ภาษาเขาค่อนข้างที่จะอ่านง่ายกว่าของผมนะครับขออนุญาตใช้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคมาดูกันว่า Super EZA Gogeta ทำอะไรได้นะครับผมมาดูที่ Basic Effect ก่อนเลยนะครับคีบวก2 Attack and Defense บวก 200% ยืนพื้นแล้วนะเดี๋ยวนี้ 200% โจมตีเข้าทะลุทุกสีในไงผมมีโอกาสที่จะเป็น Critical ด้วยคือแบบโอ้โห ไม่ต้องอัพคีเลยอ่ะ <laughs> เพราะตัวก็เป็นสีแดงอยู่แล้วแล้วก็มีในส่วนของ 50% นะครับที่จะตีเป็น Critical แล้วก็ จะทำการโจมตีซ้ำครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นท่าไม้ตายโอ้ ตัวบ้าอะไรครับเนี่ยครบเครื่องขนาดนี้แต่แรกเบจิโต้สีฟ้าออกมาใช่ปะโกจิต้าบอกโอเคนั้นมึงเจอกูโอ้โหแม่งเจอจริงๆนะเพื่อนคือแบบโอ้โห คือแค่แบบ basic effect อันแรกอะก็รู้สึกว่ามึงเวอร์อะมึงเวอร์อะมึงเวอร์ไปแล้วโกจิต้าแค่นี้มันคือครบเครื่องเลยตีเบิ้ลเนี่ยผมมีตีเบิ้ลมีคีให้โอ้โห เนาะแล้วก็มีตีเข้าทุกสีด้วยคือแบบ ยังไงก็เข้าอ่ะเองก็ตีเข้าครับผม แล้วก็เมื่อตัวละครนะครับทำการโจมตีนะจะบวก Attack and Defense 100% เลยนะเพื่อนเท่ากับว่า ถ้าอยู่ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3อ่ะแม่งยังเถื่อนเลยนะคือบวก Attack and Defense 300% ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับทำการเก็บลูกแก้วนี่ไงผมแล้วก็ทำการเก็บลูกแก้วด้วยแล้วก็ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่2ที่3จะทำการตีซ้ำแล้วก็เป็นท่าไม้ตายพร้อมทั้งคีบวก2และ Attack บวกอีก 40% ให้กับ เพื่อนโอ้โหคือแบบ คือ แค่เห็นก็รู้สึกแล้วว่า เขาเรียกว่าอะไร มันออกแบบมาให้ มันอยู่กับ เพื่อนอะเล่นกับไม่เลยออกแบบมาให้อยู่ในช่อง2ช่อง3ที่แท้ทรูเลยเนี่ยโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายเนี่ยผมแล้วก็ทุกครั้งนะครับที่ตัวละครตัวนี้ทำการเก็บลูกแก้วนะครับสีลุ้งนะสีลุ้งนะครับ Attack and Defense บวก 50% แล้วก็เพิ่มโอกาสในการติด Critical 10% โอ้โหโหดเยี่ยมมาก ไอ้ตรง for every เนี่ย rainbow เนี่ยถือว่ามันจริงมันควรทำตั้งนานแล้วเนาะคือแบบหลังๆเริ่มทำตัวที่แบบให้สมกับเป็นเกมเก็บลูกแก้วหน่อยอ่ะนี่กูเล่นเกมอะไรอยู่ในเงี้ยจุดขายของเกมนี่คือเก็บลูกแก้วไงทำถูกแล้วครับผมมี mechanic ตัวนี้จริงๆอยากให้มีทุกตัวเลยนะไอ้ attack ต่อลูกแก้วอะไรที่เก็บพยายามมึงเล่นตัวนี้เยอะหน่อยนะครับอุตส่าห์ทำเกมออกมาให้เป็นเกมเก็บลูกแก้วเนี่ยผมใช้ได้นะครับแล้วก็ attack defense บวกเยอะด้วยนะครับดีมากผมบอกว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะแต่อาจจะ ไอ้บูถือไว้ฐานที่เข้าใจแล้วกันไอ้บูม่วงอ่ะแม่งโหดเกินไอ้นี่แค่นี้ก็โหดแล้วแล้วก็มีโอกาสติด critical ด้วยนะครับตีเบิ้ลด้วยอะไรโอ้โห perfect อ่ะตอนนี้แค่อ่านแค่นี้ perfect มากๆเลยนะครับต่อนะครับแล้วก็ทุกครั้งนะครับที่ตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีนะ defense เพิ่มขึ้นอีกต่างหาก 50% ซ้อนทับถึงโอ้โห 200% แล้วก็ลด damage ที่รับลง 40% max สูงสุดนะคือ 30% อ๋อแต่ไอความสามารถนี้ครับมันจะเกิดขึ้นภายใน turn นะไอลด damage เนี่ยนะมันเขียนว่าใน same turn นะก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ถึกแล้ว แล้วก็เราก็คงไม่เอาไปยืนช่องแรกไอเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจะครบจบในช่อง 2 หรือช่อง 3 ช่องไหนก็ได้อะคือมันเถื่อนมาก แล้วก็ผมคิดว่าลด damage 30 ตรงเนี้ย มันดีพอให้ไม่ตายแล้วครับ 30 นี่ถือว่าเยอะแล้วเนี่ยบวกกับ defense ที่มันก็เยอะของมันเนี่ย มีตรงมีตีซ้ำอีกช่อง 2 ก็ได้ตีเบิ้ลเพื่อถ้าเราโชคดีหน่อยนะ อาจจะตีได้ 3 ครั้งในการต่อสู้ได้เลยเป็นท่าไม้ตายด้วยนะ แล้วก็เมื่อเจอศัตรูที่เป็นตัวดีนะครับ Attack บวก 77%แล้วก็มีโอกาส great นะครับที่จะ guard all attack นะครับคือ 70%ที่จะ great เมื่อเจอคนดีนะครับที่เป็นศัตรูแล้วก็เมื่อเจอตัวร้ายแน่นอนนะครับ เมื่อเจอตัวร้ายนะครับ โกจิต้าเราต้องบอกเลยว่า unlimited power ครับผม attack and defense บวก 77%ติด critical แน่นอนแล้วก็ guard all attack นะครับ โอ้โห คือแบบ แม่งแบบ ไม่อยากคิดเลยอะตัวร้ายในเกมนี้มันมีที่ยืนได้วะ คือโกจิต้ามันโหดมากกันเพื่อน มันตีการันตีติด cri เลยเมื่อเจอ Extreme Class มีการ์ดมาให้ด้วยก็ตรงเครื่องอะ <laughs> คือจะเป็นตัวที่ไม่บางอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวดีหรือตัวร้ายเนาะแต่ก็ตัวดีอาจจะ drop นิดนึง เพราะว่าต้องมาลุ้น guard all attack นะครับหมายความว่าเราก็ยังพอเอาโกจิต้าตัวเนี้ยถ้าเกิดมันถึงในจังหวะที่มันเสี่ยงตายจริงเอาไว้ช่องแรกก็ยังพอได้นะเพราะมีการ์ดมาให้ถ้าเกิดเจอศัตรูที่เป็นตัวร้ายนะ แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยไว้ตำแหน่งที่ 2 ที่ 3 ดีกว่านะครับ โดยรวมคือเก่งมากๆ คือแบบ ผมรู้สึกว่าลุงบันทำเก่งแบบเก่งไม่รู้จะเก่งยังไงเลยอ่ะเก่งแบบเก่งเกินเลยผมว่านะมึงโอ้โหเดือดโห10 ปีนี้มันเดือด นี่คือ แล้วประเด็นคือโกจิต้าแม่งอยู่ในทีมปกป้องโลกเลยนะ ของทีมเบจิโต้ตัวใหม่อ่ะโอ้โห buff เข้าไปอีกครับ buff เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกนี่โกจิต้าคือเก่งมากเลยนะผมอ่านแค่เนี้ย เนาะเป็นช่อง 2 ช่อง 3 ที่ดีนี่ไงผมโอ้โหอะไรจะขนาดนี้นี่ขนาดโกจิต้ายังเถื่อนขนาดนี้ เดี๋ยวไปดู Janemba นะครับ ก็ต้องบอกว่า ทีมมูวี่บอส ก็ได้อานิสงส์ด้วย Janemba ผมว่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าโกจิต้าเลยผมว่าเก่งพอๆกันนะครับสำหรับผมโกจิต้านี่ ถ้าเกิดเทียบกับตัวมันเองที่มัน Super EZA ไม่ได้นี่ผมให้10เต็ม10เลยนะ คือแบบ <laughs> เวอร์ใช้คำว่าเวอร์นะครับสำหรับโกจิต้านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวละครดีกว่านะครับว่าจะโหดเหี้ยมเท่ากับโกจิต้าหรือเปล่า โอเคครับผมเรามาดูซูเปอร์ Janemba อีกหนึ่งตัวละครนะครับได้รับการ Super EZA นะครับก็ แค่เห็นหน้าตาของมันนี่แต่ก่อนนะต้องบอกเลยว่าตัวนี้มันเทพมากๆนะครับผมแล้วก็ความเทพของเขานะครับ ทุกรู้สึกว่าตอนนี้ Janemba แม่งเถื่อนหมดอะยกเว้นเดี๋ยวมันมี Janemba สีเขียวอีกตัวหนึ่งนะที่รอ EZA ผมว่าเดี๋ยวได้ละเชื่อเดี๋ยวต้องได้นี่ไงทีนี้ทีมมูวี่บ็อกก็ buff ขึ้นอีกจากปกติก็ buff โหดแล้วเอาไปเอาให้สุดนี่ไงผมโอเคมาดูในส่วนของ Super EZA นะครับผม Super Janemba ทำอะไรได้ Basic Effect นะครับคีบวก2โอ้โหเหมือนกับ โกจิต้าทั้งหมดเลยนะครับคีบวก2 Attack Defense บวก 200% แต่ที่ เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่ผมชอบนะแล้วก็เป็น mechanic ของมันอยู่แล้วนั่นคือเรื่องของการ all attack แล้วก็ high check แล้วคือเป็นการหลบการโจมตีคือแม่งมีทั้งการ์ดทั้งก็ โอกาสหลบ 50% นะครับผมคือครบเครื่องตั้งแต่ Basic Effect ของมันอยู่แล้วนะตัวละครตัวนี้ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเมื่อตัวละครตัวนี้ครับเหมือนกับเขาเรียกว่าทำการโจมตีใช่ไหมสำหรับซูเปอร์ Janemba เนี่ย ไม่ใช่สิจนกว่าที่ตัวละครตัวนี้นะครับ ทำการโจมตีก็คือจนกว่ามันจะทำการโจมตีอ่ะ ไอความสามารถในการที่จะหลบการโจมตีจะบวก 20% หมายความว่าจาก 50 บวกอีก 20 ตัวนี้ประมาณ 70 เนาะอันนี้ก็ถ้าเกิดไอ high check เนี่ยมันยัง 50 อยู่นะเนาะก็บวกไปเลยเอาว่า เป็นตัวแท้งช่องหนึ่งที่โหดมากแล้วกันกูจะพูดทำไมให้มันงงวะเนี่ย <laughs> ขออภัยแล้วถ้าเกิดฟังงงๆก็คือจนกว่าไอ้ตัวเนี้ยจะทำการโจมตีครับ มันจะบวก ความสามารถในการหลบ 20% บวกกับ stat ตั้งต้นที่มันมี high change อยู่แล้วก็ยิ่งเถื่อนเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยปกติก็เถื่อนอยู่แล้วนี่ก็เถื่อนเข้าไปใหญ่เลยคือแบบ มันจะหลบเก่งอะไรขนาดนั้นถึงแม้เราหลบไม่พ้นใช่ไหมเราก็มีในส่วนของการ all attack ก็ยิ่งเทพเข้าไปใหญ่นะครับผมมาดูต่อนะครับเมื่อต้องการเก็บลูกแก้วนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับอยู่ตำแหน่งที่ 1 หรือที่ 3 ใน turn นั้นนะครับจะทำการเพิ่มโอกาสในการหลบอีก 20% โอ้โหแล้วก็คีบวก2 defense บวก3 4 defense บวก 40% ให้กับเพื่อน คือแบบชัดเจนอะ Janemba แม่งคือชัดเจนเกิน คือแบบกูชัดเจนมากอะว่ากูจะแทงให้เพื่อนอะแบบอารมณ์แบบกูเกิดมาเพื่อแทงอะ <laughs> คือ โห เดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่การันตีหลบเลยปะเพื่อนๆ ถ้า20กับ20ตรงเนี้ย <laughs> มันแทบการันตีหลบเลยปะเนี่ย Janemba โอ้ยมึงบ้าไปแล้วจะคำนี้เลยมึงบ้าไปแล้วครับโอ้นี่คือตัวแทงช่องแรกที่ดีมากๆคือแบบอารมณ์แบบถ้าเกิดเราจัดทีมกับคู่กับสีเหลืองใช่ปะไอ้นี่ก็ไปยืนช่อง3ก็ได้นะ <laughs> คือแบบกูไม่รู้เลยว่ามึง2ตัวเนี่ยกูจะเอาใครมาแทงเนี่ยมันไปได้หมดเลยไอ้2ตัวนี้ปิดหัวปิดท้ายคือจบเลยสีเหลืองอาจจะปิดท้ายแล้ว turn สีเหลืองอาจจะปิดหน้าก็ได้ไอ้นี่ก็ปิดท้ายคือแม่งแบบ โหดเหี้ยมากถึกมาก นะครับแล้วก็หลังจากที่ตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีเนาะคือเมื่อคุณหลบไม่พ้นใช่ไหมกูโดนตี แต่ผมเชื่อว่าตีก็ตีมาเหอะมันน่าจะมีการ์ดอยู่ก็น่าจะไหวอยู่นี่ครับผมแล้วก็จะบวกไปเลยครับ Attack and Defense บวก 200% เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ทุกครั้งนะครับผมที่ โดนโจมตี นะครับรับการโจมตีหรือหลบนะครับตัวละครนี้จะเพิ่ม Attack อีก 50% โอ้โห คือยิ่งหลบยิ่งเก่งนะครับ โดนโจมตีหลบตัวละครนี้คือบอกกูใส่สุดเลยนะครับบวก Attack ไปเรื่อยๆนะครับคือ stack ได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็เมื่อตัวละครนี้ทำการหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้นะครับจะทำการโจมตีซ้ำนะครับแล้วก็เป็นท่าไม้ตายเลยนะครับ4 turn โอ้โห เอาให้สุดเอาให้สุดไปเลยสำหรับ Janemba บอกหลบได้ปุ๊บ ซัดท่าไม้ตายคือเบิ้ลการันตีเลยว่าเบิ้ลแน่ๆนี่ไงผมเนาะก็ผมว่าแม่งได้อยู่แล้วเพื่อน เนาะมันได้อยู่แล้วตัวละครตัวนี้ แล้วก็เมื่อเจอกับศัตรูที่เป็น super class นะครับก็คือคนดีที่เป็นตัวร้ายอ่ะแน่นอนว่า Janemba มันเกิดมาเพื่อฆ่าคนดีอยู่แล้ว defense บวก200นะครับแล้วก็ตีเข้าทุกๆสีนะครับแต่ถ้าเกิดเจอศัตรูที่เป็นตัวร้าย def บวก100แล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะตีเข้าทุกๆสี ก็โดยรวมอาจจะ ผมรู้สึกว่าจัดโก จะบอกว่ามันถึกน้อยกว่าโกจิต้าไม่ได้เพราะว่า Janemba นี่ต้องพูดตรงๆนะคือแม่งหลบเก่งมากอะผมใช้คำว่าหลบเก่งแบบมากๆนะครับผมนะถึงไม่มีลด damage นะแต่ผมก็คิดว่าไหวครับเนาะเพราะว่ามันมีความสามารถในการหลบมาทำให้ตัวละครมันค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้น เล่นจริงอะหลบเป็นยังไงเนาะอันนี้คือสิ่งที่คนที่ มีอาจจะไม่ค่อยเด่นไม่ใช่เด่นสิอาจจะไม่ค่อยศรัทธาเหมือนผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยศรัทธานะผมก็จะรู้สึกว่าหลบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันหลบค่อนข้างเยอะ defense บวกค่อนข้างเยอะแล้วก็มีโอกาสในการหลบด้วยค่อนข้างเยอะก็พอน่าจะพอถูไถได้นะมันอาจจะเล่นจริงอาจจะโหดก็ได้นะเพราะโอกาสหลบแม่งเยอะเหลือเกินเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ต้องบอกว่า EZA มาโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายเหมือนกับโกจิต้าเลยแต่ผมชอบโกจิต้ามากกว่านะเพราะด้วยความที่มันไม่ต้องแบบอาจจะถามว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงแหละแต่ผมว่าผมมั่นใจว่าถ้ายืนตำแหน่งที่2ที่3แล้วก็เจอศัตรูที่เป็น Extreme Class อ่ะผมว่าโกจิต้าน่าจะไหวแบบ ไม่มีปัญหาเนาะ ก็เดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะครับเอาว่า2ตัวเนี้ย Super EZA มาคือเก่งแบบ เก่งกับเก่ง 10 เต็ม 10ทั้งคู่ครับสำหรับการพัฒนา10 เต็ม 10นี่หมายถึงความที่มันเก่งในระดับของตัวมันเองนะมันโดดก้าวเข้ามาเป็นตัวละครยุคใหม่ผมใช้คำว่าเป็นตัวละครยุคใหม่อย่างแท้จริงเลยทั้ง2ตัวละครเลยนะครับผมเก่งทั้งคู่นะครับใครมีนะครับผมว่าน่าจะ ผู้เล่นเก่าอ่ะมีแต่ผู้เล่นใหม่ไม่น่ามีนะครับเพราะว่าตัวมันเก่ามากนะครับผมใครที่เล่นมายุคแรกๆคุณจะมีแน่นอน2ตัวนี้มันคือตัวทีเด็ดของเกมเลยนะครับตอนที่ผมมาเล่นผมก็เปิดได้นะแล้วก็ ดีใจนะดีใจกับการ Super EZA เนี่ยผมก็เอาว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับ 2 ตัวละครเนี่ยครับคุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ 2 ตัวละครนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดผมมีการแปล skill ผิดพลาดตรงไหนหรือว่าอธิบายตรงไหนงงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกด stop คลิปแล้วก็อ่านไปได้เลยเนาะแล้วก็ดูว่า มันเก่งไงพิจารณาดูแล้วกันแต่สำหรับผมแม่งคือเทพชัดๆเลย2ตัวนี้เนาะก็เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม